สวัสดีครับเรียนทุกคนครับ วันนี้พบกับคอมกากาก by เศรษฐชาติแหงมงามนะครับ เรื่องของการสร้างนะครับคำนำในวันนี้ต่อจาก EP ที่ผ่านมา EP ที่ผ่านมาเราได้สร้างเรื่องของปกไปที่เรียบร้อยแล้วเรื่องของ portfolio นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อเรื่องของการใช้โปรแกรม Photoshop ในการสร้าง portfolio เป็น EP ที่ 2 ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำปกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็จะมีความชำนาญขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะได้นำสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาปรับปรุงตั้งแต่หน้าปกคำนำสารบัญแล้วก็เรื่องของ ข้อมูลส่วนตัวไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสร้างผลงานเสร็จนะครับ เอาวันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องของการสร้างคำนำนะครับ เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ EP นี้เป็น EP ที่2นะครับ ต่อจากครั้งที่ผ่านมาเราไปเรียนกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ไปที่ Start แล้วก็ Adobe Master Collection แล้วเราก็เลื่อนไปที่ Adobe Photoshop นะครับตอนนี้เราก็รอโปรแกรมนี้หน่อยนะครับ ในเรื่องของการใช้โปรแกรม Photoshop ครับ เป็นเรื่องของการตัดต่อรูปภาพแต่งภาพนะครับ ใส่ตัวหนังสือนะครับ เอาไว้สร้างในงานออกแบบนะครับแล้วตอนนี้เราก็หน้าเดสก์ท็อปของเราก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับเปล่าๆเหมือนเดิมครับ ข้างบนก็เรื่องของ menu bar นะครับ ข้างๆก็คือเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ที่เราพูดกันง่าย ๆนะครับ เอาแบบคอมง่ายๆเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับนักเรียนไปที่ไฟล์ แล้วก็ New ไปช้าๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เห็น Present ตรงนี้ไหมครับ ให้นักเรียนกดนะครับ กดตามเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเห็นไหมเราจะได้ไซส์ขนาด A4 ตอนนี้เราจะใช้ขนาด A4 นะครับ ตอนข้างล่าง Background Collection นะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ กดเลยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กดโอเค ตอนนี้เราจะได้หน้าเปล่านะครับ เป็นหนึ่งหน้านะครับ ต่อไปเรามาดูที่ layer ตรงนี้นะครับ layer ตรงนี้เราจะสร้างให้เป็น2 layer นะครับ เราจะมี Copy Layer อีก1 Copy แล้วก็ง่ายๆครับ กดที่ layer นี้แล้วก็ลากลงมาครับ ปล่อยนะครับ แล้วก็จะมี layer ทั้งหมด 2 อันนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้กันว่า layer ที่1เนี่ยเราจะไว้ทำไม layer ที่ 1 เราจะเก็บไว้นะครับ แล้วก็ layer ที่ 2 ที่ Copy ไว้เราจะนำมาใช้นะครับเริ่มเลยนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการสร้างคำนำนะครับเรามาดูกันก่อนว่าคำนำเป็นยังไงนะครับ ในลักษณะนี้ครูจะสร้างในคำนำเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เรื่องของการสร้าง portfolio นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าสิ่งที่เราจะสร้างเราใช้เครื่องมืออะไรบ้าง ที่ครูบอกแล้วนะครับว่าให้นักเรียนเตรียมนะครับ เตรียมโหลดแล้วมาใช้นะครับ แล้วก็มาประกอบกัน มันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ตอนนี้ครูเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เมื่อกี้นะครับเป็นสีอะไรครับ สีฟ้าใช่ไหมครับ พื้นหลังเป็นสีฟ้าครูก็เริ่มต้นจะเทสีเลยนะครับ ครูก็ไปที่สีนะครับเลือกสีฟ้าก่อนครับ เสร็จแล้วก็โอเค แล้วก็ทำไงครับ ไปที่ถังสี แล้วก็เทสี สีฟ้าของเรามาแล้วครับ ถ้ามันอาจจะเข้มเกินไปแล้วก็ลดสีได้นะครับ แล้วก็เทใหม่ บางลงมาอีกหน่อยครับต่อไปนะครับ เราก็จะเอามาทีละอย่างนะครับ ครูจะไปเอา กรอบข้างล่างมาใส่ก่อนนะครับไปที่ไฟล์แล้วก็ Open สิ่งที่เราเตรียมตัวไว้นะครับเนี่ยครูเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับเอาเริ่มต้นจากข้างล่างของครูครับ Open ครับ เสร็จปุ๊บนะครับ อันนี้เครื่องมือที่ครูเตรียมไว้ก็ไปที่ลูกศรนะครับ แล้วก็ทำไงครับ จำได้ไหมเอาเมาส์ไปกดนะครับ ลากมาข้างๆนะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ติ๊กที่รูป แล้วก็ลากมาใส่อีกอันนึงนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ภาพนี้เราไม่ใช้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปิดไปเลยครับ อันนี้เราก็วางไว้ข้างล่างครับ เสร็จแล้ว1อันนะครับ ต่อไป เอาอะไรมาใส่นะครับ เอารูปภาพมาใส่นะครับ เอารูปภาพครูมาใส่นะครับ ไฟล์ Open นะครับ เอารูปภาพครูมาใส่นะครับ แล้วก็ Open นี่คือรูปครูที่ครูเตรียมไว้แล้วนะครับ จากครั้งที่แล้วครับ ใช้รูปเดิมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดแล้วก็ลากมาข้างๆ แล้วก็เมาส์ติ๊กที่รูป แล้วก็ดึงมาใส่นะครับ แล้วก็กดปิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ Ctrl T นะครับ ย่อ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ Enter นะครับ เราก็ใช้รูปนี้นะครับ ต่อไปเครื่องมืออีกอันนึงนะครับ ที่เรามาใช้นะครับ ก็คือรูปภาพเหมือนเดิมนะครับ ไฟล์ Open ที่เราเตรียมไว้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ครูจะสอนแบบให้เราเรียนโหลด Copy มาวางเอาง่ายๆก่อนนะครับ แล้วที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันต่อนะครับ เสร็จแป๊บ ดึงมาครับ ปล่อย แล้วก็ดึงเข้ามาใส่ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ไม่เอาก็ปิดนะครับ ครูก็จะใช้ประมาณนี้ นะครับ นะครับ แล้วตรงนี้ครูจะไม่เอาวิธีการตัดทิ้งนะครับ ง่ายๆของครู ก็ไปที่เครื่องมือตัวนี้เลยครับ เครื่องมือนะครับ เห็นแล้วนะครับ กดเลยครับ ก็คือตัวที่2ครับ กด แล้วก็ติ๊ก ค่อยๆตัด เอาตัดในช่องสีเหลืองนะครับ เราจะตัดรูปด้านล่างออก เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เราภาพข้างล่างตรงนี้ก็จะถูกลบไปนะครับ กด delete ครับ ขอโทษครับ Ctrl Z เราต้องดูด้วยว่าเมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ ขออภัย เราต้องดูด้วยว่า รูปภาพตัวนี้ที่เราจะตัด เราต้องไปดู layer ตรงนี้ด้วย ตอนนี้เป็น layer ที่3 ก็คือรูปภาพของครู layer ที่3 กดที่ layer ที่3ครับ แล้วก็กด delete เห็นไหมครับ มันก็จะหายไป ถ้าเราใช้ตัวไหนเราก็ไปกดที่ layer นะครับ ตัวนี้หายไปแล้วกลับไปที่ ด้านล่างกดนะครับ กดทิ้ง เราใช้แค่นี้นะครับ ต่อไปเราไปเอา เราจะทำสร้างกรอบด้านบนต่อนะครับ ก็ ใส่กรอบนะครับ ครับ แล้วเราจะเทสีนะครับอีกใหม่อีกครั้งครับ แล้วเราก็จะเทสีนะครับ เทสีเป็นสีอะไรครับ สีเหลืองตรงนี้ครับ ครูก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ที่ตัวดูดสีนะครับ กดตัวดูดสีแล้วจิ้ม จิ้มหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วเราก็ไปที่ถังสี เราก็จะมาเทสี ตรงนี้เราจะเทตรงไหนนะครับ ครูเลือกที่จะเทที่ layer ที่2นะครับ ครูก็เทนะครับ เห็นไหมครับ แล้วครูก็กลับไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ นะครับ กดข้างนอกหนึ่งครั้งเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่องของ โลโก้นะครับครูจะโลโก้มาใส่ตรงนี้นะครับ ไฟล์ Open นะครับอันนี้โลโก้ของเรามาแล้วครับ Open เมื่อเจอเสร็จแล้วปุ๊บก็เหมือนเดิมครับไปที่ลูกศร ลากออกมาข้างๆ แล้วก็คลิกที่รูปลากมาใส่ แล้วก็ปิดนะครับอ้าวหายไปไหนครับนักเรียน ตอนนี้ไม่ได้หายไปไหนครับ เพราะ layer ทับกัน รอเมาส์เลือกเลื่อนครับ เห็นไหมครับ ออกมาแล้ว อยู่ข้างหลังครับ เสร็จปุ๊บก็ Ctrl T นะครับ ขยาย Enter นะครับ เอามาวางให้เหมาะสมนะครับ ดูด้วยครับ ความเหมาะสมนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับ ความเหมาะสม เสร็จปุ๊บ นักเรียนก็อยากให้มันบางลงนะครับ อีกสักนิดนึงก็ครั้งที่แล้วครับไปที่ full ร้อยนะครับ เอาเหลือสัก 50 ประมาณนี้นะครับ นะครับ หรือว่าใครจะเอาชัดเจนเลยก็ได้นะครับ แต่ครูอยากได้บางๆนะครับ อยากให้ สัก 50 ครับ หรือคุมแล้วก็พิมพ์ 50 เลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นจากคำนำเลย เราไปเอาคำนำที่ไหนนะครับ นักเรียนก็คือไฟล์ Word ที่เราเตรียมไว้จากครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับต่อไป เราจะมีคำ enter หน่อยครับ ใช้คำว่าCtrl C นะครับ Preface นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ก็ไปที่ตัว T นะครับ ตัว T มาแล้ว ขนาดตัวหนังสือแก้ไขเอาสัก 72 ก่อน เดี๋ยวค่อยย่อขยายอีกทีนะครับ เอาวางไว้ก่อน Ctrl V ครับ ลูกศรเห็นไหมครับ ตอนนี้มันเป็นสีอะไรครับ เป็นสีเดียวกันนะครับ แก้ไขสีก็คือใช้ตัว T คุมเหมือนเดิมครับ คุมเสร็จปุ๊บ แก้ไขสีด้านบนนี้ ครูขอใช้เป็นสีดำครับ เห็นไหมครับ สีดำ แล้วครูก็กลับไปที่ลูกศร กลับไปที่ลูกศรนะครับ ติ๊กที่ลูกศรแล้วกลับมา ตอนนี้มันซ้อนใช่ไหมครับ นักเรียนกลับไปดูที่ layer เราก็ดันขึ้นไปข้างบนนะครับ เมื่อดันข้างบนสุดปุ๊บ เห็นไหม มันก็อยู่ข้างเหนือนะครับ มาแล้วครับ จัดให้สวยงามนะครับ จะให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยก็ได้ก็ Ctrl T นะครับ แล้วก็ กดชิปค้างไว้ดึงที่มุมนะครับ ถ้านักเรียนอยากให้ตัวหนังสือตรงนี้มีมิติซ้อนกันนะครับ ไปที่ Layer Layer Style แล้วก็ Layer Stroke นะครับ อีกครั้งนะครับ ไปที่ Layer เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ไปที่ Layer Layer Style แล้วก็ Stroke นะครับแล้วก็จะมี Layer Style ตัวนี้ขึ้นมานะครับนักเรียนเห็นตรงนี้ไหมครับ เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะครับ แล้วแก้ไขตรงนี้สีขาว แล้วตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ตัวที่ซ้อนกันกดนะครับ แล้วลากเป็นสีขาว เห็นไหมครับ เป็นสีขาวแล้ว ก็กดโอเค เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ ต่อไปเราเอาว่าคำนำมา พิมพ์ข้อคำนำ กด T นะครับ เอาวางข้างนอกก่อนนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าคำนำ ตอนนี้กดกลับที่ลูกศรนะครับ ก็สามารถขยับได้ ถ้าไม่กลับไปที่ลูกศรก็ไม่สามารถขยับได้นะครับ ตอนนี้ตัวมันใหญ่ก็เหมือนเดิมครับ Ctrl T นะครับ ย่อขยาย Ctrl T ครับ เสร็จแล้วครับ จัดวางให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับคำนำต่อไปเป็นเรื่องของการนำข้อมูลของเรามาใส่นะครับนำข้อมูลของเรามาใส่นะครับ ไปที่ Storyboard ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ Storyboard นะครับ แฟ้มสะสมผลงาน เราทำไว้2ช่วง เราเอาช่วงแรกมาก่อน คลิกขวาคัดลอกนะครับ วิธีการก็คือเอาไปวางนะครับ ตอนนี้ก็ไปที่ตัว T นะครับ เมื่อตัว T เสร็จแล้วนักเรียนครับ ตรงนี้ให้จัดให้อยู่ชิดซ้ายนะครับ อย่าให้อยู่ตรงกลาง ให้จัดอยู่ชิดซ้ายนะครับ แล้วเราก็กำหนดตัวหนังสือให้เป็นสัก 18 นะครับ 18โอ้อันนี้ สัก 18 นะครับ แล้วเราก็ตัว T มากดนะครับ กำหนด 18 เห็นไหมครับ เคอร์เซอร์จะเล็กลง แล้วก็ Ctrl V นะครับ ตัวหนังสือ ดูแล้วมันเป็นสีดำนะครับ แนะนำของเรื่องของตัวหนังสือนะครับ พื้นหลังถ้าเป็นสีเข้มนะครับ ตัวหนังสือต้องเป็นสีอ่อน ถ้าตัวหนังสือสีอ่อน พื้นหลังต้องสีเข้ม มันจะสลับกันนะครับนักเรียนครับ เมื่อเรา Copy มาวางเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถ เลื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะจัดหน้าว่าประมาณนี้นะครับนำเสนอนะครับ วางก่อนเราจะตัดคำนะครับ เราจะตัดคำ เมื่อเสร็จแล้วครับ เราจะตัดคำลงมาก็ไปที่ตัว T ครับ เอาตัว T ไปใส่คำว่า นำเสนอนะครับเสร็จปุ๊บก็ Enter เห็นไหมครับ มันจะหล่นลงมานะครับ ตอนไปนี้เราขึ้นไปหน้าแฟ้มก่อนนะครับ กดสัก6ที 1 2 3 4 5 6 นะครับแล้วเราก็กลับที่ลูกศรเราก็สามารถเลื่อนก่อนนะครับ ว่าจัดองค์ประกอบนะครับ ให้ข้างหน้าข้างหลังนะครับต่อไปเราก็ไปที่ตัว T เหมือนเดิมนะครับ นักเรียน กดที่ Enter เห็นไหมครับ มันก็จะไล่ลงมาต่างๆ เสร็จปุ๊บ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดลูกศรเห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้1อันแล้วครับเราก็ไปเปลี่ยนสีนะครับ ขอให้เป็น ถ้าอย่างนี้ก็ขอเป็นสีขาวนะครับ จะเด่นขึ้นนักเรียนดูความแตกต่างนะครับ เมื่อเราเลือกเป็นสีขาวปุ๊บเห็นไหมครับ ความแตกต่างเกิดขึ้นนะครับ ชัดเจนขึ้น แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วกลับไปที่ลูกศร ต่อไปเอาบรรทัดต่อไปขึ้นมาอีกครั้งนึงครับ ขอขอบคุณนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาคัดลอกนะครับ นักเรียนกลับไปที่ Photoshop อีกทีนะครับไปที่ไหนต่อครับ ตัว T มาวางเหมือนเดิมครับ Ctrl V นะครับ แล้วก็กลับที่ลูกศร เดี๋ยวค่อยขยับนะครับ เอามาให้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราตัดคำนะครับ ตัว T นะครับ เสร็จแล้วเราก็ Enter เห็นไหมครับ แล้วเราก็มาตัดคำตรงนี้ กดอีกที 6 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่ลูกศรนะครับ เมื่อเราอ่านเสร็จแล้วไปที่ตัว T เหมือนเดิมครับ อ่าน แล้วก็ตัดคำนะครับ การจัดเตรียมนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็กดลูกศรครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเอาชื่อเรามาใส่นะครับชื่อของเรามาใส่ คลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว T ติ๊กนะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วก็ลูกศรขยับมานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็แก้ไขหน่อยก็ไปที่ตัว T ลูกศรที่คำว่าครูแล้วก็กด เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลูกศรนี่ครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยของเรื่องของ การทำหน้าที่2นะครับ ตอนนี้หน้าที่2ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการบันทึกนะครับ ไฟล์ Save As นะครับ บันทึกเป็นอะไรนะครับ บันทึกเป็นอะไรนะครับ เป็น2นะครับ เป็นหน้า2นะครับ เป็นครูใส่เป็น P2 แล้วกันนะครับ PP2 นะครับ เป็น Photoshop นะครับ เดี๋ยวไว้แก้ไขทีหลังได้นะครับ กดโอเคนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการเซฟครั้งที่ 1 ต่อไปเซฟครั้งที่ 2 ไฟล์ Save As แล้วก็เซฟไฟล์เป็น JPEG นะครับ กด JPEG นะครับ PP2 นะครับ กดเลยครับ เสร็จ แล้วก็ เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้ไฟล์เราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานของเราอยู่ที่ไหนนักเรียนกลับมาดูนะครับ ตอนนี้งานของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราสามารถเซฟไฟล์เนี่ย แล้วก็เมื่อเสร็จงานแล้วเราก็มาส่งในใต้คอมเมนต์ที่คุณครูสั่งงานได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเซฟไฟล์เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถนำไฟล์ทั้งหมดนะครับ ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ส่งที่ใต้คอมเมนต์ของคุณครูนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูก็ได้ตรวจนะครับ แล้วก็นักเรียนคนใดนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถกลับไปย้อนดูคลิปได้นะครับ แล้วก็ EP ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของการสร้าง งานต่อไปเป็น 1 2 3 ถึงหน้าสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปนะครับ ถ้านักเรียนคนใดไม่มีโปรแกรม Photoshop หรือนักเรียนสามารถใช้งานในโทรศัพท์มือถือด้วยโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างงานได้นะครับนักเรียนก็ทำไปได้เลยนะครับแล้วก็จะไม่ยึดติดเรื่องเกี่ยวกับใช้โปรแกรม Photoshop อย่างเดียว แต่ถ้าอยากให้นักเรียน ใช้ Photoshop มากกว่าในเรื่องของการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับ แต่ถ้าตอนนี้มันเรื่องของ ติดเรื่องของโควิดนะครับ เรื่องของการเว้นระยะห่างนะครับ ตอนนี้ก็ให้นักเรียน อยู่ที่บ้านใช้สิ่งที่เรามีนะครับ ขอเน้นย้ำครับ ขอใช้สิ่งที่เรามีนะครับ เอามาใช้สร้างงานให้ได้นะครับ อย่างคุณครูก็เช่นเดียวกันครูก็ใช้งานของสิ่งที่มีเท่านั้นจะไม่หาอันอื่นมาใส่เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เรามีเราก็สามารถจัดงานได้นะครับ เอาวันนี้ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ได้เข้ามาเรียนรู้และก็ศึกษาข้อมูลนะครับ ให้นักเรียน เรียนรู้และสร้างสรรค์ผลงานอย่างมีสตินะครับ แล้วก็ สร้างสรรค์อย่างมีปัญญา ให้งานออกมาได้ดีนะครับ งาน portfolio งานชิ้นนี้สามารถต่อยอดถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และนำไปต่อยอดถึงเรื่องของการสอบเข้าการสัมภาษณ์ได้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับนักเรียนทุกคนครับ